เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 10 Series Global Version ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดหกห้า พร้อมจอ AMOLED ขอบโค้ง กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ได้อันดับหนึ่งจาก DxOMark เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi 10 Series Global Version ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดหกห้า พร้อมจอ AMOLED ขอบโค้ง กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ได้อันดับหนึ่งจาก DxOMark ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Xiaomi Mi 10 ที่ประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะวางขายที่ประเทศอื่นๆ ทั่วโลกด้วยครับ เพราะล่าสุดครับทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Mi 10 Series Global Version อย่างเป็นทางการแล้วครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10 Global Version เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นครับ คือรุ่น Mi 10 และ Mi 10 Pro ส่วนสเปคนั้นยกมาจาก Mi 10 เวอร์ชันที่ขายที่ประเทศจีน ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เอาละครับ ถึงเวลาเราไปดูสเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง สอง รุ่นนี้แล้วครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่รุ่น Xiaomi Mi 10 กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหก คูณ เจ็ดสิบสี่จุดแปด คูณ แปดจุดเก้าหก มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยแปด กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber Liquid Cooling มีเทคโนโลยี Game Turbo สามจุดศูนย์ จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิกครับ ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ มีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด กล้องหลัง สี่ ตัวครับ Quad Camera กล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Ultra Clear ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดสามสาม นิ้ว โครงสร้าง เจ็ด ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด หนึ่งจุดหก ไมครอน มีเทคโนโลยี โฟร์ อิน วัน พิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหกเก้า รองรับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และกล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ depth รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ เช่นกันครับ กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ มีลำโพงเสียงสเตอริโอแบบคู่ พร้อมเทคโนโลยี Duo หนึ่งสองหนึ่งหก Super Linear และ Smart พี เอ ครับ รองรับการใช้งานบนเครือข่าย ห้าจี เอส เอ และ เอ็น เอส เอ และ แอล ที อี บนเทคโนโลยี Full Netcom หกจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี มีระบบ Dual จี พี เอส รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ Titanium Silver Black และ Ice Blue ครับ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด นาทีครับ และชาร์จไร้สาย สามสิบ วัตต์ Fast Wireless Charging รวมถึงฟังก์ชัน Reverse Charge สิบ วัตต์ อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi สิบ Pro กันเลยนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหก คูณ เจ็ดสิบสี่จุดแปด คูณ แปดจุดเก้าหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปด กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ใช้ชิปประมวลผล Octa Core Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber Liquid Cooling มีเทคโนโลยี Game Turbo สามจุดศูนย์ จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด กล้องหลัง สี่ ตัวครับ Quad Camera กล้องตัวหลักเลนส์ Ultra Clear ความละเอียด หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสามสาม นิ้ว โครงสร้าง แปด ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด หนึ่งจุดหก ไมครอน มีเทคโนโลยี โฟร์ อิน วัน พิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหกเก้า รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ Portrait ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พิกเซลขนาด หนึ่งจุดสี่ ไมครอน รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับ ทู พี ดี Dual Core Focus และการซูมด้วยเลนส์ สอง เท่า Optical Zoom กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ Super Telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พิกเซลขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ไมครอน รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และการซูมภาพแบบ สิบ เท่า Hybrid Zoom สูงสุดที่ ห้าสิบ เท่า Digital Zoom ครับ กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ ให้ระบบเสียงสเตอริโอแบบคู่ พร้อมเทคโนโลยี Duo หนึ่งสองหนึ่งหก Super Linear และ Smart พี เอ อีกด้วยครับ รองรับการใช้งานบนเครือข่าย ห้าจี เอส เอ และ เอ็น เอส เอ และ แอล ที อี บนเทคโนโลยี Full Netcom หกจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี มีระบบ Dual จี พี เอส รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ Pearl White และ Starry Blue ครับ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์ Fast Charging และชาร์จไร้สาย สามสิบ วัตต์ Fast Wireless Charging รวมถึงฟังก์ชัน Reverse Charge สิบ วัตต์อีกด้วยครับ โดยภายในกล่องจะแถมอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วแบบ หกสิบห้า วัตต์มาให้ด้วยนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่น mi สิบ เปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ส่วนรุ่น mi สิบ Pro เปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ เอาละครับ ใครที่เป็นแฟนเสี่ยวมี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ